ในฐานะของเล่นตัวโปรดของแอนดี้เด็กชายวัยหกขวบทำให้วูดดี้กลายเป็นหัวหน้าบรรดาของเล่น แต่เมื่อบัสไลท์เยียร์หุ่นยนต์ตำรวจอวกาศก้าวเข้ามาในถิ่นของเขา ในฐานะของขวัญวันเกิดชิ้นโปรด การชิงดีชิงเด่นเพื่อเป็นขวัญใจของเจ้านายตัวน้อยจึงเริ่มขึ้น วันนี้ทอล์กฟิล์มขอนำเสนอภาพยนตร์แอนิเมชันจากดิสนีย์และพิกซ่าในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เรื่อง Toy Story หนึ่ง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆครับ จะทำให้ทุกคนเข้าใจหนังเรื่องนี้ภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที ต้องบอกก่อนว่านี่คือหนังเรื่องแรกที่ทำให้ผมเนี่ยชอบในแอนิเมชันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมการผจญภัยสุดวุ่นวายของเหล่าของเล่นกันเลยครับเช้าที่แสนสดใส แอนดี้ตื่นมาบนเตียงนอนของเขาที่รายล้อมไปด้วยเหล่าของเล่น หนึ่งในนั้นคือวูดดี้ของเล่นชิ้นโปรดที่เขามักจะนำติดตัวไปด้วยเสมอ ซึ่งวูดดี้ก็คือตุ๊กตาในอำเภอที่เป็นขวัญใจของแอนดี้ และในวันเกิดของแอนดี้เขาก็ได้รับของขวัญวันเกิดมากมาย หนึ่งในนั้นคือหุ่นยนต์บัสไลท์เยียร์หุ่นยนต์ตำรวจอวกาศสุดเท่ที่กลายมาเป็นของเล่นชิ้นโปรดอีกชิ้นของแอนดี้บัสตื่นมาบนห้องนอนของแอนดี้พร้อมกับสำรวจสิ่งต่างๆไปด้วย ตอนนี้เขายังไม่เข้าใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นของเล่น เขายังสวมบทบาทเป็นตำรวจอวกาศ ในขณะที่ทุกคนกำลังรุมล้อมเขา วูดดี้อธิบายว่าพวกเราทุกคนนั้นเป็นของเล่นของแอนดี้ พร้อมกับโชว์สัญลักษณ์ชื่อแอนดี้ที่ฝ่าเท้าให้บัสดู บัสกลายเป็นคนที่ชื่นชอบของทุกคน ทำให้วูดดี้เนี่ยรู้สึกไม่พอใจนัก นานวันเข้าแอนดี้ก็ยิ่งเล่นกับเขาน้อยลง และแอนดี้ก็ได้เขียนชื่อแสดงความเป็นเจ้าของลงบนเท้าของบัส ซึ่งก็เหมือนกับของเขานั่นแหละครับ ในวันหนึ่งบัสได้เห็นเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นกับของเล่นที่อยู่ข้างบ้าน วูดดี้จึงเล่าให้เขาฟังว่าเด็กที่อยู่ข้างบ้านของเขาชื่อซิด เขาเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดี ชอบเล่นแรงๆ ทำให้ของเล่นเนี่ยเสียหาย ในวันหนึ่งวูดดี้ก็ได้คิดแผนร้ายทำให้บัสตกลงไปนอกหน้าต่าง มิสเตอร์โปเตโต้เฮดที่เห็นเหตุการณ์ก็ชี้มาที่วูดดี้ว่าเป็นความผิดของเขา แต่ก่อนที่เขาจะถูกจับตัวแอนดี้ก็เข้ามาพอดี เด็กน้อยตามหาบัสแต่ก็หาไม่เจอทำให้เขาต้องหยิบวูดดี้ไปแทน บัสที่ตกลงจากหน้าต่างก็รีบปีนขึ้นไปบนรถก่อนที่มันจะแล่นออกไปทำให้พวกเขาทั้งสองถูกพาไปด้วยกัน ในระหว่างที่กำลังจอดเติมน้ำมันอยู่นั้น บัสก็เข้าชาร์จวูดดี้ทันที ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันจนตกลงมาจากรถ และนั่นก็ทำให้พวกเขากลับขึ้นไปบนรถไม่ทัน เห็นดังนั้นบัสจึงหาวิธีแก้ไข พวกเขาทั้งคู่รีบปีนขึ้นไปบนรถพิซซ่าเพื่อตามหารถแอนดี้ และเมื่อมาถึงห้างสรรพสินค้า พวกเขาก็รีบตามเข้าไป แต่โชคไม่ค่อยดีนักทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงไปในตู้คีบตุ๊กตา พอดีกับที่ซิดเด็กอารมณ์ร้ายเห็นบัสอยู่ในนั้น แม่จังหวะนี้ซิทคอมจริงๆ ซิดคีบบัสขึ้นมาได้สำเร็จ โดยมีวูดดี้เนี่ยเกาะไปด้วย และพวกเขาก็ถูกใส่ไว้ในกระเป๋า ก่อนจะพากลับบ้านไป ไม่ได้ไปแค่สองคนนะครับ ยังมีตุ๊กตาเอเลี่ยนติดไปด้วย เมื่อซิดกลับมาถึงบ้าน เขาก็โยนกระเป๋าลงบนเตียง ก่อนที่จะหยิบตุ๊กตาของน้องสาวมาเปลี่ยนใส่หัวไดโนเสาร์แล้วก็เอากลับไปคืนเธอ เรียกได้ว่าแกล้งได้แบบแสบสันมาก แฮนนาที่เห็นตุ๊กตาของเธอก็ร้องกรีดออกมาด้วยเสียงดังลั่นก่อนที่จะวิ่งหนีไป และเมื่อซิดจากไปวูดดี้จึงเริ่มสำรวจพื้นที่เพื่อที่จะหาทางออกกลับไปที่บ้านของแอนดี้ทำให้เขาทั้งคู่เจอกับของเล่นของซิดที่ถูกดัดแปลงไปจนไม่เหลือรูปร่างเดิมเลยเรียกได้ว่าน่ากลัวสุดๆไปเลยรสนิยมการเล่นของเล่นของซิดเนี่ยเหมือนผมตอนเด็กๆเลยนะครับแปลกจริงๆและดูโหดร้ายขณะเดียวกันที่แอนดี้กลับมาถึงบ้านเด็กน้อยก็หาวูดดี้ไม่เจอทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมากและในตอนนั้นก็ทำให้เหล่าของเล่นของแอนดี้รู้ว่าทั้งวูดดี้และบัสนั้นหายไปเช้าวันต่อมาซิดก็จับวูดดี้มาทดลองโดยใช้แว่นขยายสะท้อนกับแสงแดดแล้วก็ส่งลงมาที่หน้าผากของวูดดี้จนเกิดเป็นรอยไหม้ขึ้นมาเมื่อซิดจากไปวูดดี้ก็สติแตกทันทีพยายามไล่ของเล่นของซิดออกไปแล้วก็รีบหนีลงบันไดแต่โชคร้ายที่ทางเดินนั้นมีเจ้าหมานอนเฝ้าอยู่บัสที่เข้ามาก็ปิดปากวูดดี้เพื่อไม่ให้ส่งเสียงและพาเขาออกมาจากตรงนั้นทันทีแต่ไม่ทันไรเจ้าหมานั่นมันก็ตื่นไล่และกัดพวกเขาบัสที่ถูกแยกออกไปอีกห้องเห็นโฆษณาทางทีวีทำให้เขามั่นใจว่าตัวเขานั้นสามารถบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้บัสจึงตัดสินใจไปที่ราวบันไดและก็กระโดดออกไปเหมือนกับอิสระอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่เขาก็ต้องฝันสลายครับเมื่อตัวของเขาเนี่ยร่วงหล่นลงมาจะบินได้ยังไงล่ะก็เขาเป็นของเล่นนี่นาและเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้บัสได้รู้ว่าตัวเขาเป็นแค่ของเล่นจริงๆเท่านั้นโธ่บัสนี่นายไม่รู้ตัวจริงๆเหรอเนี่ยแฮนนาน้องสาวของซิดที่เดินเข้ามาก็เจอบัสหล่นอยู่บนพื้นจึงตัดสินใจเก็บเขาไปในด้านของนายอำเภอวูดดี้เขาก็พยายามพาบัสที่กำลังอยู่ในงานเลี้ยงน้ำชากลับไปคืองานเลี้ยงน้ำชาเนี่ยก็เป็นการเล่นแบบผู้หญิงนะครับแต่บัสเนี่ยก็สติแตกเกินกว่าที่จะฟังอะไรทำให้วูดดี้เนี่ยต้องลากเขาออกมาวูดดี้ตะโกนจากหน้าต่างห้องของซิดเพื่อส่งสัญญาณให้กับเพื่อนๆของเขาที่อยู่บนห้องของแอนดี้ก่อนจะโยนสายไฟไปเพื่อเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งแต่เพื่อนๆของเขาก็ถามหาบัสกันซะก่อนทำให้วูดดี้เนี่ยลังเลว่าจะทำอย่างไรเพราะตอนนี้บัสสติแตกไปแล้วแถมเขายังดึงแขนตัวเองได้หลุดออกมาวูดดี้จึงยืมแขนที่หักมาใช้แสดงละครตบตาเพื่อนๆแต่ก็พลาดท่าทำให้เพื่อนๆของเขาเห็นแขนบัสที่หลุดออกมาเพื่อนๆจึงโกรธมากและไม่ยอมช่วยเหลือตัวเขาพอหันกลับมาที่บัสก็ถูกรุมล้อมไปด้วยของเล่นของซิดวูดดี้คิดว่าบัสกำลังจะโดนทำร้ายเขาจึงรีบเข้ามาห้ามของเล่นพวกนั้นไว้แต่เมื่อของเล่นพวกนั้นจากไปวูดดี้จึงเห็นว่าของเล่นเหล่านั้นช่วยซ่อมแซมแขนของบัสให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมทำให้วูดดี้รู้ได้ทันทีว่าของเล่นพวกนั้นไม่ได้น่ากลัวเหมือนอย่างหน้าตาของพวกมันวูดดี้จึงพาพวกเขาออกไปเพื่อเปิดใจคุยกันแต่ก่อนที่จะได้ทำอะไรซิดก็เข้ามาทำให้ทุกคนต้องกลับไปเป็นของเล่นวูดดี้ถูกจับขังไว้ในกล่องและบัสก็ถูกเอาตัวไปมัดติดกับจรวดแต่โชคยังเข้าข้างพวกเขาเมื่อฝนตกลงมาทำให้ซิดเนี่ยต้องเลื่อนเวลาจุดจรวดออกไป ในคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกัน และวางแผนที่จะหนีออกไปจากบ้านของซิด แต่ไม่ทันที่จะได้หนี นาฬิกาของซิดก็ส่งสัญญาณปลุกทำให้บัสถูกนำตัวออกไปทันที แน่นอนว่าถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น พวกเขาจะไม่ได้เห็นบัสอีกต่อไป เพราะบัสจะถูกยิงออกไปด้วยจรวด เหล่าของเล่นที่แอบอยู่ก็ค่อยๆขยับออกมาจากที่ซ่อน ทำให้วูดดี้ที่กำลังสิ้นหวังเกิดประกายความคิดอะไรบางอย่างขึ้น เขาพยายามขอความช่วยเหลือจากเหล่าของเล่น แม้ว่าพวกเขาจะยังคงมีท่าทางหวาดกลัว แต่สุดท้ายก็ยอมช่วย วูดดี้วางแผนกับพวกเขาเพื่อที่จะจัดการเจ้าสุนัขตัวปัญหา พวกเขาดำเนินการตามแผนและออกมานอกบ้านได้สำเร็จ แต่ก่อนที่จะไปช่วยบัสได้ ซิดก็สังเกตเห็นว่าวูดดี้ที่มานอนอยู่ใกล้ๆ ซิดก็งงเล็กน้อยครับ ก่อนจะเอาวูดดี้เนี่ยไปวางไว้บนเตาเผา แล้วหันกลับมาดำเนินภารกิจจุดจรวดของบัสต่อเสียงพูดดังขึ้นจากวูดดี้ทำให้ซิดเนี่ยชะงัก ลุกขึ้นเดินไปหาวูดดี้อีกครั้ง เมื่อจับตุ๊กตานายอำเภอขึ้นมาก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรผิดปกติ แต่ก่อนที่เขาจะวางใจ ตุ๊กตาที่เขาเคยเล่นพิเรนก็เริ่มขยับเข้าไปล้อมเขาไว้ ซิดรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะเตลิดวิ่งหนีไป วูดดี้ก็ได้พูดกับเขาว่า
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เดี๋ยวไม่ใช่คำนั้นต้องคำนี้
จงเล่นให้ดี
เป็นไงล่ะครับ เจอของเล่นพูดได้ วิ่งหนีเตลิดไปเลย เหตุการณ์นี้ทำให้วูดดี้นั้นได้ช่วยบัสได้สำเร็จ แต่เรื่องตื่นเต้นก็ยังไม่หมดเท่านั้น เมื่อแอนดี้ย้ายบ้านออกไปพอดี พวกเขาจึงรีบวิ่งขึ้นไปยังรถขนส่ง แต่เจ้าหมาตัวแสบก็วิ่งไล่ตามมาได้ทัน ขาของวูดดี้ถูกงับทำให้บัสต้องรีบเข้าไปช่วย และนั่นก็ทำให้เขาตกลงมาจากรถขนส่ง วูดดี้รีบเปิดประตูรถ และรีบนำของเล่นรถบังคับออกมาทันที เพื่อนที่อยู่ในกล่องต่างพากันตกใจที่เห็นวูดดี้ แต่วูดดี้ก็ไม่สน เขารีบบังคับรถเพื่อกลับมารับบัส เพื่อนๆที่เข้าใจผิดจัดการโยนวูดดี้ลงจากรถ โชคดีที่รถบังคับที่วูดดี้โยนลงไปตามมาทัน ทำให้วูดดี้เนี่ยนั่งอยู่บนรถคันเดียวกันกับบัส วูดดี้พยายามบังคับรถของเล่นให้ตามรถขนส่งให้ทัน เป็นเวลาเดียวกันกับเจ้าของเล่นกล้องส่องทางไกลที่สังเกตเห็นพอดีว่าวูดดี้กำลังช่วยบัส ทำให้ความเข้าใจผิดของเพื่อนๆนั้นกระจ่างขึ้นมาทันที พวกเขาจึงรีบร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือ แต่มันก็สายไปซะแล้วครับ เพราะถ่านของรถบังคับเริ่มหมดลง พวกเขาทั้งคู่หยุดอยู่บนกลางถนน ทำให้ของเล่นทั้งสามดูจะหมดหวังและเศร้าซึมลงไปทันที แต่วูดดี้ก็ยังไม่หมดหวัง เขาพยายามหาวิธีที่จะไปต่อให้ได้ และเขาก็นึกออกเพราะมีจรวดติดอยู่ที่ตัวบัส เขาจึงนำไม้ขีดไฟที่ซิดใส่ไว้ในกระเป๋าของเขามาจุด แต่รถดันผ่านมาพอดีทำให้ไม้ขีดของเขาเนี่ยดับลงครับวูดดี้ที่ดูหมดหวังสุดๆ แต่มือเขาก็ไหม้จากการหักเหแสงของเกราะใสที่หัวของบัส ทำให้เขารู้วิธีที่จะจุดจรวด โดยมองไปเห็นที่เกราะหัวของบัสพอดี เขาหาวิธีที่จะจุดจรวดของบัส โดยการใช้เกราะใสที่หัวของบัสทำการหักเหแสงจากพระอาทิตย์ เพื่อจุดชนวนจรวด เหมือนกับที่เขาโดนซิดส่องแว่นขยายใส่หน้าผากนั่นแหละครับทำให้พวกเขาสามารถตามรถคันนั้นไปได้ทันด้วยแรงของจรวด ความแรงของจรวดทำให้ทั้งสามเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้า แน่นอนว่าอีกนิดเดียวจรวดก็จะระเบิดขึ้น เมื่อมาถึงรถขนส่งบัสและวูดดี้ก็ปล่อยเจ้ารถบังคับลงไปบนรถ และทั้งสองก็บินขึ้นไปบนฟ้า งานนี้ระเบิดเละแน่ๆ แต่ไม่หรอกครับ บัสกางปีกของเขาออกทำให้จรวดนั้นหลุดออกไปจากพวกเขา แล้วก็บินกันไปอย่างเท่ พร้อมกับวลีเด็ดของหนังเรื่องนี้ว่า สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น บัสและวูดดี้บินลอยตรงมายังรถของแอนดี้ก่อนที่จะตกเข้าไปในกล่องที่อยู่ข้างตัวของเด็กชายทำให้แอนดี้ที่กำลังเศร้าหันกลับมามองเห็นพอดี เด็กน้อยแอนดี้ดีใจเป็นอย่างมากที่หาของเล่นชิ้นสำคัญของเขาเจอ ทั้งคู่ถูกกอดเอาไว้ในอ้อมแขนก่อนเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างมีความสุข การเปิดใจยอมรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ถ้าหากเราไม่ลองเปิดใจดูสักครั้ง ก็อาจจะพลาดมิตรภาพดีๆไป ข้อคิดดีๆจากหนังเรื่องนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ Subscribe เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราทำคลิปดีๆต่อไป อย่าลืมไปดูหนังเรื่องนี้แบบเต็มๆด้วยนะครับทอล์กกับฟิล์มขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และหวังว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะครับ